สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญค่ะ
ได้นะครับโชคดีโชคดีนะครับ
ปักหมุดก่อนนะเปอร์ ช้างที่สองตายายได้อยู่แถวนี้ไหมไม่ได้อยู่นี่จ้ะอยู่อีกบ้านหนึ่งนะคะอยู่ประมาณ10 กิโลจ้า คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะคะ
อี
มันฝนจะตกไหม
ตกขึ้นนี่มันรอ
คุณแม่โอสวัสดีค่ะ ต้นสับปะรดวันที่7เนาะ วันนี้ที่ไหนล่ะวันที่
ยิงแล้วจะกลับอยู่กับหน้า
ฝนมันจะรอตกบ้านเรามั้ง
โอ้ วันที่9แล้ว ไม่รู้เลยคุณรอ ตัวอีสานที่ ไป30 ผมก็วันที่9เดี๋ยวขึ้นมาหน้าเนี่ยสนใจส่งให้วะ ให้แค่เล่มที่6ที่7ที่9เนี่ย เคลื่อนยินแล้วเนี่ยจะให้แล้วเนี่ยไปอีสานไปแล้วสมัครไปจังหวัดที่ มาโรงพยาบาลสถาน ไปไปหน้าไปมา เป็นออก จะเรียกคุยมันก็ ดู
แก้ไข
ในน้ำท่วม เปลี่ยนเรื่องกระดาษเป็นกาที่
มา
ติดน้องนึกกับข้าที่ละ ในโทรทัศน์นั่นเลยครับจะข้าที่คนคือกันละข้าก็ทรีสัตว์ รายงานต่ออะไรอย่างนั้น
หิวด้วยเนาะ
เอ๊ะ
ปูหิวปูหิวนะคะ
หิวแล้วนี่พ่อแม่เอ้ยช่วยหน่อย
ช่วยเลี้ยงปู่ <laughs> ช่วยเลี้ยงปู่นะปู่หิวแล้วค่ะ
โอ้ปูนั่น ปูหิวมากแล้ว
ปู่หิวมากแล้วนะคะ ท่านไหนจะป้อนปู่ได้นะคะปู่หิวแล้วนะคะลูกหลานท่านไหนสะดวกนะคะมาป้อนปู่ได้นะคะ
ครับ สะดวกนะครับป้อนได้นะครับมีโชคมีชัยนะครับโชคดีโชคดีครับ
มีโชคมีชัยนะคะ
นี่
ปู่หิวปู่หิว
รอฮะ ใจเย็นๆ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
อืม
เข้ามาพูดคุยได้นะคะ
รอ เก้า
คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เข้าเลยปู่รอแป๊บนะ
เอาเลย มีวันหยุดด้วยวันอาทิตย์
วันอาทิตย์แม่ตื่นสายกันคุณพ่อชัดชัยสวัสดีจ้า
ตื่นสายและวันอาทิตย์ วัน
วันนี้วันหยุดของคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ลาพักผ่อน
สวัสดีทุกท่านนะคะ
บายบาย บายบาย อ๋อ อร่อยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะปู่มาแต่เช้าเพราะว่าปู่นอนนี่
กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ โอเค
ปู่เขาไม่ได้ไปไหนนะคะปู่เขานอนอยู่นี่
นั่นนั่นนั่น
ปู่หิวแล้วเด้อนะคะลูกหลานบ้านไหนท่านไหนสะดวก
ก่อนปู่ได้ตอนเช้านะครับโชคดีนะครับ โชคดี
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เตียงว่าเตียงแล้ว
ป้อนปู่ได้เด้อแม่จ๋าปู่หิวแล้วนะคะ ปู่หิวหิวหิว
มีปลา
คุณพ่อคุณแม่จ๋าสวัสดีทุกท่านนะคะ
ปลามา ปลา
ปู่เที่ยวไม่กลับ <laughs> ปู่อยู่นี่แหละ อยู่กับลูกหลานนะ เห็นสายตาปู่มองมาถึงวันตอนเที่ยงพ่อก็จะไปส่งปู่ <laughs> ใช่ไหมแม่ ป้อนค่ะ200เลือกเอาเองจ้าปู่คุณแม่น้องนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่น้องนะคะ
ครับขอบคุณครับสาธุบุญด้วยนะครับ ขอให้ โชคดีนะครับโชคดีได้เรื่อยๆนะครับ
เมตตาปู่นะคะ
เอาแตงโมเลยครับ
แตงโมอยากกินแตงโมมานานนะแตงโมเพิ่งหาได้มาหน่อยเดียวเมื่อวานนี้
รับออเดอร์เด้อเฮงๆครับโชคดีโชคดีครับ
แตงโมมันหวานนะคะปู่ชอบมากเลยขอบพระคุณคุณแม่น้องนะคะ
ขอให้มีโชคมีชัยนะครับ บารมีปู่ให้ลูกหลานรวยๆบางๆเด้อ
กราบขอบพระคุณคุณแม่น้องนะคะแวะเมตตาป้อนปู่แต่เช้า
ขอบคุณแม่น้องนะครับขอให้มีโชคมีชัยนะครับโชคดีนะครับ
โชคดีมีชัยนะคะ
ครับ โชคดีโชคดีครับความคุ้มครองครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยนะครับ
ตาใหญ่ก็ไม่สบาย
รวยเลยปู่ เย็น เช้าเลย